พาเพื่อนๆมาเดินเล่นที่ตลาด Kohsar Market นะครับ ก็บรรยากาศชิลๆนะครับ ที่นี่ไม่ร้อนนะครับ แต่ว่าก็จะเป็นร้านค่อนข้างที่จะอัพราคาขึ้นมานิดนึงครับ ชาวต่างชาติชอบมาเดินนะครับ เพราะว่าดูสะอาดสะอ้านแล้วก็ดูพวกวัตถุดิบต่างๆ ดูจะมีคุณภาพ ดูมีคุณภาพดีนะครับ ราคาก็อัพขึ้นมาด้วยนะครับ หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นโซนของคนรวยเขาชอบมานั่งดื่มชามานั่งกินข้าวกันนะครับ ลูกค้าหลักๆที่ผมเห็นนะครับ ก็จะเป็นพวกนักธุรกิจชาวต่างชาตินะครับผม Good evening.
Hello, sir.
How are you?
I'm fine. How are you?
I'm fine.
Nice to meet you.
Okay.
Would you like to try something?
Take order.
Yeah. So we have a coffees, chillers, shakes, smoothies.
อืมเขาบอกว่ามีกาแฟแล้วก็พวกทีพวกชาต่างๆนะครับ ก็จะมีพวกเบเกอรี่ขนมปังอู้อันนี้น่ากินมากเลยเพื่อนๆ What
That's a crumb brunch omelette.
พึ
Crumb brunch omelette. So that's a crumb brunch omelette.
เออ ผมก็จำชื่อไม่ได้
Yeah. This
อันนี้น่ากินมากเลย
that's our special pizza.
Special pizza
Yeah.
โอ้ special pizza เขานะครับ ดูชีสเยอะมากเลย อันนี้ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสมาที่อิสลามาบัดปากีสถานลองแวะมาชิมได้นะครับ ร้านนี้เขาก็ทำแบบ เออสะอาดสะอ้านน่านั่งมากเลยครับ แล้วก็บรรยากาศดีชิลๆไม่ร้อนนะครับแพนครับก็เป็นร้านขายงานศิลปะที่ข้างทางนะครับ เออ <laughs> ผมก็ไม่ถนัดเหมือนกันเรื่องศิลปะนะ แต่ว่าเห็นเขาวางขาย มีรูปที่น่าสนใจเยอะมากเลยครับ เนี่ยไม่รู้ว่าเป็นศิลปะประเภทไหนนะ เออ ก็ เออ ก็มีให้ดูเยอะแยะไปหมดเลยครับ ผมก็ดูไม่ค่อยเป็นนะงานศิลปะ ตัวนี้อ่ะ ไม่รู้ว่า เออ ผม ก็ให้เพื่อนๆ ลองดูกันแล้วกันนะครับ ผมไม่ได้เลยเรื่องศิลปะเนี่ย ติดศูนย์มาตั้งแต่สมัยเรียนเลย โอเค เดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินดูนะครับ เดินดูไปเรื่อยๆ อ๋อ อันนี้ก็น่าจะเป็น คนพื้นเมืองนะครับ ที่เขาประกอบอาหารแล้วก็นั่งกินด้วยกัน ที่นี่เขาจะทำเป็นหม้อ หม้อแกงใหญ่ๆนะครับ เพราะว่าสมาชิกครอบครัวเขาเยอะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือนะครับ แต่ผมมาอยู่ที่นี่ไม่เห็นเขา โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายเครื่องหนังนะครับ หนังสัตว์ มีมากมายหลายอย่าง โอ้โห อันนี้น่าจะเป็นหนังวัว หรือหนังอะไรสักอย่างครับ ที่ตัวใหญ่มากๆ ส่วนตัวนี้ก็ขน ขนปุยเลย ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น เป็นพรมนะครับ พรม น่าจะ น่าจะนำเข้าหรือเปล่าไม่มั่นใจนะ แต่เขาบอกว่าถ้าเป็นพรมอ่ะ ที่เนี่ยเขาทำแบบงานมือครับ งานมือแล้วเป็นงานละเอียดนะ งาน handmade ซึ่งเขาจะให้คุณค่ากับพรมมากที่นี่ครับผม มีลายสวยๆทั้งนั้นเลย โอเค พาเพื่อนๆมาที่ walking street นะครับ มาเดินเล่น เป็นสวนสาธารณะครับ บรรยากาศร่มรื่นมากเลย ใครที่มีหวานใจอยู่ก็น่าพามาเดินเล่นนะครับที่นี่ บรรยากาศร่มรื่นลมพัดโชยอ่อนๆ เสียงนก รอบๆข้างนะครับ ถ้าแบบวันเสาร์วันอาทิตย์ช่วงเช้าๆสายๆเนี่ย น่าจะมาทำ นำอาหารมาปิกนิกได้นะครับ มาเป็นครอบครัวมากับแก๊งแก๊งกับกลุ่มกับเพื่อนอย่างเงี้ย ก็บรรยากาศได้เลยครับที่นี่ อยู่ไม่ไกลครับ อยู่ข้างๆกับ Kohsar Market นะ แต่เสียดาย แอดมาคนเดียว ไม่ไม่ใช่คนเดียวสิ มากับตากล้อง ก็ไม่รู้ว่า มันจะบรรยากาศดีขนาดนี้ ถ้ารู้คงซื้อของมาปิกนิกกับตากล้องแล้วเนี่ย <laughs> โอเค เดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินดูรอบๆนะครับ บรรยากาศดีแค่ไหน โอเค โอ้โห ต้นไม้ ต้นอะไรเนี่ย